ครับสวัสดีครับวันนี้ร้านเจริญสมบัติยนตกิจเรานะครับ มีสินค้าใหม่มานำเสนอนะครับ ตัวนี้นะครับเป็น เอฟ ซี สี่ เจ นะครับปี สี่หก นะครับ สมอทองนะครับนะ เรามาดูว่าความสดความสวยรถคันนี้จะสดจะสวยไหม เออผมจะบรรยายให้ฟังนะครับเนาะอันดับแรกเบื้องต้นดูเลยนะครับเนาะคัสซี คัสซีนี่ครับไม่ได้พ่นสีนะครับนะคัสซีไม่ได้พ่นสีนะครับในคัสซีนะครับแป๊บ นะครับแป๊บ ยังไม่มีการพ่นสีนะครับนะ เออตัวนี้นะครับอ่าชุดยกดัมกระบอกหกตันนะครับอ่าเป็นดัมใหญ่เลยนะครับเป็น ดัมเกษตรนะครับยางก็เป็น ยางเรเดียนนะครับยางเรเดียนละยางเรเดียน บอกเลยว่าจัดว่าสวยๆนะครับเนาะเอ่อตัวนี้ก็ กระบะยาวห้าเมตร สามสิบนะครับห้าเมตรสามสิบตัวนี้ผม อ่าแต่ก่อนเป็นรถล่องครับผมมาจับใส่น้ำเกษตรนะครับเนาะอ่าเป็นฝาข้างใหม่อะไรใหม่หมดเลยนะครับเนาะเรามาดูเรามาดู สีหัวกัน ว่า สีหัวยังเดิมอยู่ไหมนะครับ สีหัวนี่ยังเดิมครับดูจากสติกเกอร์คำแนะนำของจากโรงงานนะครับจากโรงงานฮิโน่นะครับยังไม่เคยมีการพ่นสีนะครับนะครับ ยังไม่เคยทำสีรถคันนี้ไม่เคยทำสีภายในก็ครบเฟอร์นิเจอร์ครบหมดเลยนะครับอ่าอ่าไม่ว่าจะเป็นในคอนโซลช่ององช่องแอร์นะครับเบาะคนขับอ่ายังเดิมครับมีมีเบาะนอนอย่างดีนะครับภายในภายในสวยเลยครับตอนนี้นะ เอ่อแผงข้างก็ยังเดิมครับเอ่อเจ้าของดูแลดีมากนะครับรถคันนี้ เรามาดูเครื่องยนต์กันครับ ดูเครื่องยนต์กันว่าเครื่องยนต์ จะแน่นไหม เอ่อเครื่องยนต์เป็นไงหรือเปล่า นะครับ สตาร์ทนี่บอกเลยว่าเครื่องยนต์นี่แน่นมากๆนะครับเนาะ เอฟ ซี สี่ เจ ตัวนี้เป็น เป็นตัวยอดนิยมนะครับของฮีโน่นะครับ สาวกฮีโน่นี่ต้องรู้จักตัวนี้นะครับว่า แรงดีประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่อง ตัวนี้เป็นเครื่องเทอร์โบนะครับเนาะ เป็นเครื่องเทอร์โบ เรามาดูกันว่า น้ำ ดันไหมนะครับ มาดูกัน นะครับบอกได้เลยว่า ฝาสูบยังดีนะครับเนาะเครื่องยนต์แน่นมากเครื่องยนต์แน่นมากนะครับ เครื่องยนต์แน่นมาก นะครับ เครื่องยนต์แน่นมากนะครับน้ำมันไม่สาดไม่กระเด็นนะครับ ไม่มีนะครับไม่มีครับไม่มีสาดไม่มีกระเด็นนะครับ เอ่อบอกว่าเครื่องยนต์ดีมากนะครับรถคันนี้ จัดว่าใช้ได้อีกยาวๆครับเนาะ ใช้ได้ยาวๆเลยเครื่องยนต์แห้งเครื่องยนต์ดีนะครับเนาะ ไม่มีรั่วไม่มีซึมไม่มีเยิ้มนะครับ สำหรับ ท่านใด ที่สนใจรถ ฮีโน่ เอฟ ที สี่ เจ คันนี้นะครับเป็นดัมเกษตรนะครับยาวห้าเมตรสามสิบกว้างสองเมตรสองนะครับโทรหาเราเบอร์นี้ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สอง สอง ห้า หนึ่ง สี่ เก้า นะครับเนาะโทรมาคุย โทรมาคุยกันจะจัดไฟแนนซ์หรือว่าจะจัดสดได้หมดเลยนะครับ เอ่อทางร้านเรายินดีบริการเรายินดีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านเราก็ยินดีส่งทั่วประเทศเลยนะครับเนาะสำหรับวันนี้เราก็มี เอฟ ที สี่ เจ นะครับสมอทองมา เสนอขายตัวนี้ผมเสนอขายในราคาอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่น นะครับอ่า หกแสนเก้าหมื่น ผมตั้งไว้ต่อรองได้ครับมาดูรถมาลองขับว่าดีว่าสดว่าสวยว่าเจ๋งแค่ไหนนะครับเนาะโอเค วันนี้ก็ ขอ เสนอ คันนี้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะนำมาเราจะนำตัวใหม่มาเสนออีกนะครับเนาะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากสำหรับผู้ที่ติดตามขอบคุณครับ